ใครที่เมนในรางดาวบ่งบอกตัวคุณ เคลุส คุณอยากเป็นพระเอกอนิเมะ สเตเล่ คุณมักจะเรียกน้องว่า อืม ไอ้เต้าและคุณของพี่ ซิลเวอร์วูฟ คุณอยากเล่นเกมของน้องวูฟ เกมอะไรนะ ฮุก คุณชอบเล่นกับเด็ก อัสตา คุณหลงใหลในเงินตรา หรือไม่ก็หลงใหลในน้องแอสตานั่นแหละ ฮิเมโกะ คุณเป็นผู้เล่นของไกอิมแพคสาม มาร์ช คุณยังห่วงหา skin ของน้องอยู่ ถึงจะมีร่างใหม่แล้วก็เหอะอเวนจูรีน คุณเป็นผีพนัน เฮอร์ต้า แปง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  boothill แปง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  ชิงเช่ คุณชอบอู้งาน ลูก้า คุณรักการเห็นหมัดรัวๆของเขา เจ้ายนจันทรา คุณคิดว่าดันเหิงสวย งั้นเหิง คุณก็คิดว่าดันเหิงสวย robin สปอติฟายของคุณมีแต่เพลงน้อง กาลาเกอร์ ไอ้ขี้เมา เจ้าผาด คุณมันติดโลก อาเชรอน คุณรักเมทุกจักรวาล แต่แต่เว้นไว้ตัวหนึ่งเหอะ อย่าไปชอบมันเลย แบล็กสวอน คุณรักนางตั้งแต่ พี วี นั่นออกมา ชัวยี่ คุณรัก เอ็ม ซี ประสานมาก เพราะมันทำให้น้องเก่งขึ้นเยอะเลย สู้ฉาง คุณชอบไก่ เล่เล่ คุณเล่นนางได้ทั้งวันโดยที่ไม่สนคนบอกว่าตก meta คุณทำถูกแล้ว จิ้งหลิว คุณอยากไปเรียนกับจิ้งหลิว คาฟกา คุณ <laughs> หลอกง่ายอีกแล้วนะ คิดว่าจะได้เจอมัมหมี่ของพวกเธอเหรอ โทษทีนะ สปาร์เกิล ไอ้พวกชอบกวนตีนชาวบ้าน ก็งงแล้วสิทำไมเป็นรางดาวนะ เอ็นทินพาสีไปไหน ก็นะ รีบทำคอนเทนต์มันก็หมดสิ ฮ่าฮ่าฮ่า คอน content creator be like ตึง